ก็ขออนุญาตเริ่มต้นกันด้วยข่าวดีสงขลาเราทำได้สำเร็จนะครับโดยยิ่งในส่วนของมอซึ่งผลักดันเรื่องนี้มาโดยตลอดก็คือการเป็น ไมซ์ซิตี้ นั่นเองนะครับปรากฏผลออกมาแล้วนะครับสงขลา ไมซ์ซิตี้ คว้าอันดับสองในอาเซียนนะครับแล้วก็เป็นอันดับที่ ยี่สิบสาม ของโลกโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดานะครับจากการประกวดเมืองไมซ์ที่มุ่งเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ ท่านผู้ชมครับเป็นข่าวที่น่ายินดีที่จังหวัดสงขลาไมซ์ซิตี้นั้นคว้าอันดับสองในอาเซียนและอันดับที่ ยี่สิบสาม ของโลกจากการประกวดเมืองไมซ์ที่มุ่งเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืนจาก The Global Destination Sustainability Index นะครับ จี ดี เอส Index สองพันยี่สิบสาม ด้วยการสนับสนุนจากสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนนะครับ รายละเอียดของเรื่องนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้เปิดเผยครับว่า มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นหน่วยงานสนับสนุนภารกิจจังหวัดสงขลาผ่านกลไกการทำงานของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือที่เรียกกันชื่อย่อเป็น เอส เอฟ นะครับที่มุ่งมั่นผลักดันสงขลาสู่การเป็นจุดหมายปลายทางการจัดงานไมซ์ยอดนิยมระดับนานาชาติอย่างยั่งยืนซึ่งนับเป็นครั้งแรกของเมืองไมซ์ซิตี้ในภูมิภาคของประเทศไทยที่เข้าร่วมการจัดอันดับและมีผลเป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่แสดงว่าจังหวัดสงขลาให้ความสำคัญกับมาตรฐานและสิ่งแวดล้อมโดยเห็นได้นะครับว่าจังหวัดสงขลายังได้รับการยอมรับในเวทีโลกโดยถูกจัดอันดับจาก The Global Destination Sustainability Index จี ดี เอส Index สองพันยี่สิบสาม ให้เป็นเมืองที่มีคะแนนด้านสิ่งแวดล้อมที่สูงที่สุดอันดับหนึ่งของเอเชียอีกด้วยนะครับ ทางด้านดรทรงศิลป์ธีรกุลพิสุทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการจังหวัดสงขลากล่าวว่าสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการจังหวัดสงขลาหน่วยงานด้าน ไมซ์ Bureau ที่แรกของประเทศไทยทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไมซ์ในจังหวัดสงขลาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการสร้างภาพลักษณ์การตลาดการดึงงานไม้สู่เมืองรวมถึงการยกระดับบุคลากรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำครอบคลุมทั้งระบบเพื่อให้มีศักยภาพรองรับในการเป็นไมซ์ซิตี้ต่อไปได้อย่างยั่งยืนเลยทีเดียวนะครับก็เป็นข่าวที่น่ายินดีมากๆเลยแล้วก็ทางสงขลาของเรานี่เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นในระดับ อาเซียนและในระดับโลกกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ในส่วนของที่ถนนลพบุรีราเมศก็จะมีนะครับศูนย์ประชุมใหญ่ๆอีกแห่งหนึ่งอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับประสบความสำเร็จซึ่งท่านผู้ชมที่เป็นแฟนๆ เก้าสิบสาม News นี่นะครับคงจะได้ร่วมติดตามข่าวโดยตลอดเลยมีข่าวเกี่ยวเรื่องของไมซ์มาโดยตลอดเลยเราก็บอกกันตลอดว่าไมซ์ย่อมาจากอะไรก็คงจะรับทราบกันแล้วตอนนี้นะครับนี่นะครับก็บอก the wait is over นะครับการรอคอยสิ้นสุดแล้วเพราะตอนนี้ได้อันดับเรียบร้อยแล้วแล้วก็คงจะพัฒนาต่อไปอย่างยั่งยืนเป็นข่าวที่น่ายินดีนำความสุขมาให้ใน Happy Friday เก้าสิบสาม News ในวันนี้ยินดีกับจังหวัดสงขลาแล้วก็อย่าหยุดยั้งนะครับขอให้พัฒนาต่อไปนะครับแล้วก็รักษามาตรฐานเอาไว้ให้ได้เป็นอย่างดีด้วยก็แล้วกันนะครับ